ครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีวัวพ่อพันธุ์มาแบ่งพี่น้องนะครับ เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับไกลก็สองร้อยกิโลเมตร อ่าเฮาก็จัดส่งให้โดยปกติก็จัดส่งทั่วประเทศครับถ้ามันไกลกันหนาเจียดจากเฮาส่งฟรีให้แล้วก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มเติมนะครับพี่น้องครับ อ่าบ่เว้าหลายยายห้างครับเดี๋ยวผมสิอธิบายพอสังเขปให้ทราบกันครับ อ่านี่คืองัวพ่อพันธุ์อายุสามปีเนี่ยใส่งานได้แล้วนะครับพี่น้องครับ อ่าความสูงกะร้อยห้าสิบบวกครับนี่ครับนาโนกนอกตั้งไข่หำดำ บ้องสวยดอกจอกสวยอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอฟ ซี ท่านใดหาไปคุ้มคอกหาไปคุ้มฝูง หรือหาไปจูงเสื่องน้ำบานอ่า กับบ่ผิดหวังเลยครับพี่น้องครับเสื่องเก่งอยู่ครับพี่น้องครับอ่าโดยปกติเจ้าของเก่าเล่าเสื่องละเจ็ดร้อยน้ำบานครับ นี่ครับผมก็ไปขอ ซื้อขอแบ่งเรามา ว่าเพื่ออ่า เอฟ ซี อยากได้ นี่ครับ เพราะว่า เอฟ ซี โทรมาให้หางัวพ่อพันธุ์ให้หลายครับเพราะว่าตัวนี้มันพ่อไปวัดไปว่าได้ อ่ากับราคาบ่แพงครับขายเบือดเนี่ยครับพี่น้องครับนี่ครับแบ่งกันราคาเนี่ยไปเลยครับเอาไปในราคา สามหมื่นแปดพัน บาทเด้อครับพี่น้องครับ สามหมื่นแปดพัน บาทให้เฮากับบริการส่งฮอดบ้านฮอดซองเฮาก็จังเก็บเงินเลยครับ โดยปกติโดยรวมส่วนทรงองค์เอวนี่ก็ สวยงามตามท้องเรื่องแหละครับ นี่ครับ เอฟ ซี ไอ้หอยซี่จุงวันดากไปน้ำพุ่นให้ เอฟ ซีเมืองด่างนะลูก หันมาลูกพี่มันจังว่าย้อนเสียงเออนี่ครับ งัวเชียงเชียงครับงัวนิสัยดีครับบ่ฝืดบ่ฟัดครับเด็กน้อยจูงได้นี่ลูกไส้ผมจูงได้ครับอ่าแม่นผมบ่ได้ขายผมก็กาวาสิให้ลูกไส้เอ่อ เสื่องละเจ็ดร้อยน้ำบานเงินแหละครับพี่น้องครับนี่ครับ เพราะว่า ในยุคนี้อ่าซอยกันไปครับเสื่องถือไว้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับยืนสวยครับทาสวยครับพี่น้องครับ นี่ครับนาโนงโนครับ นาโนงดีครับ นอกตั้งครับพี่น้องนอกตั้งอยู่ครับ ย้ำว่า สามหมื่นแปดพัน นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ ครับส่วนทรงเอวงัวดีบ่มีตำหนิด้วยครับ เห็นคลิปเราโทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถือว่าไงครับพี่น้องครับถึงแม้นยุคตะกี้บ่ได้หรอกครับ ยุคตะกี้ต้องมีอ่าสี่หมื่นสี่หมื่นบวกไปหาหาหมื่นกว่าครับงวดตัวนี้ครับ อันนี้ขายตามยุคตามสมัยเนาะครับพี่น้องครับ กินยาดีครับพี่น้องครับ กินยาดีแล้วก็งวดนิสัยดีแมนยู แมนยูตัวเดียวกับกับบ่ห้านเจ้าของครับปกติงัวพ่อพันธุ์นี่ถ้าแมนยูตัวเดียวถ้าแมนบ่ได้เสื่องงุนหยิดห้านเจ้าของอันนี้ อ่าตามที่ผม เห็นน้ำเล่าหลายๆเดือนมาที่ผมไปเอ่อไปน้ำสื่อเล่าหรอครับพี่น้องครับ ไปน้ำสื่อเล่างัวตัวนี้บ่หึดบ่หัดไหมครับพี่น้องครับมันมันแปลกกินเข้าไปใกล้กับว่าเป็นหยังจับใบได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับโดยปกติแล้วงัวพ่อพันธุ์นี่ถ้าบ่ได้เสื่องบ่ได้หยังมันหึดมันหัดตัวครับ มันสู่เจ้าของนะครับถ้ามันเว้าตามหลักครับอันนี้บ่สู่เจ้าของเชื่องครับ ครับมึงชัดๆนะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งของเฮาก็เช่นเดิมครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ อ่าก่อนที่ซื้อปรึกษากันในครอบครัวครับพี่น้องครับการซื้องัวพ่อพันธุ์นี่มันก็ อ่า มันได้ประโยชน์สองต่อได้ประโยชน์สองต่อเลยครับพี่น้องครับ ต่อแรกนี่เฮาเสื่องรับจ้างได้ครับพี่น้องครับเสื่องรับจ้างไปนํ อ่าขุนไปในโตไปนํ บัดนี้ถ้ามันอ้วน ถ้ามันอ้วนขึ้นมาเนาะครับพี่น้องครับเฮาก็ขายเลยทุนไปอีกได้ครับอ่า ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามผมตั้งแต่แรกๆมาที่ว่างัวพ่อพันธุ์ที่ผมถ่ายลงช่อง YouTube ที่ว่ามาเซิ่งงัวผมอยู่ตรงหน้าครับงัวตัวนั้นเพิ่นซื้อมา หกหมื่นห้าพัน ครับบัดนี้เราหัวจะขายปีนี้เราขายได้เงินแปด แปด แปดหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับเราเลี้ยงไปน้ำขุนไปน้ำครับพี่น้องครับอันนี้เรื่องจริงนะครับพี่น้องครับเป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าเราเราเราเลี้ยงไปน้ำเซิ่งไปน้ำขุนไปน้ำต่อเซิ่งเราก็ได้เงินหลายหมื่นแล้วครับบัดนี้เรามาขายงัวได้เงินขายงัวพ่อพันธุ์นี่ได้กำไรมาอีก อ่าสองหมื่นกว่าบาทแสดงว่าเราเรามีกำไรบักหลายบาทครับพี่น้อง อันนี้มันได้ได้ประโยชน์สองต่อครับงัวพ่อพันธุ์ครับอันนี้ก็คือบอกกันตามความเป็นจริงครับบ่แม่นว่าเว้าดีใส่งัวเจ้าของครับงัวทุกตัวครับงัวพ่อพันธุ์ครับมันได้ประโยชน์สองต่อครับพี่น้องฝากเป็นแนวทางเลยครับพี่น้องครับฝากเป็นแนวทางท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้แค่ สามหมื่นแปดพัน ครับย้ำว่า สามหมื่นแปดพัน ราคาเนื้อครับ นี่ครับฝากเบอร์ที่หนึ่งครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับสำหรับท้ายคลิปนี้กะใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตาม อ่าลูกในบ้านหวานในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทีมงานหน่อยๆเฮานำนะครับพี่น้องครับ ขายงัวส่งฟรีบ่มีมาจำบ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ